เรามาตัด ยอจูกันนะคะ ตัดมะระกันนะคะ มีทั้งลูกทั้งยอด
여주 달린 거 따. 여주 큰 거 있지?
เราตัดได้แล้ว2ลูก ที่จริงมันเยอะแต่ว่าก็ยังไม่โต ดีสักเท่าไหร่ ต้องดูดีๆนะคะ สี นี่ไง นี่ไง อันนี้ใหญ่ เก็บได้แล้วเนี่ย ตัดเลยค่ะ นี่ อันนี้กำลังอร่อย นี่ก็เก็บได้แล้ว
여주 얼만큼 더 잘라?
เอา 1kg만.
저거 키로야.
ฮะ
저거 1kg.
1kg 더 많이 없었어.
저 옆에 막 삐져나온 것도 잘라도 돼. 그래, 여주가 막 치고 올라가 더.
เราได้
관계없어.
4ลูกแล้วค่ะ วันนี้ตัด4ลูกพอ ยังไม่โต อันนี้ตัดยอดส่งให้ลูกค้าก่อน ถ้าเราไม่ตัดยอดออก ลูกมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ ไม่ค่อยโต มันได้อย่างก็มองไม่ค่อยเห็น มันก็จะโตโดยที่เราไม่รู้เลย จริงมันก็เยอะอยู่ เนี่ยดู ใกล้ๆ นี่ค่ะ สีกับใบนี่ ตาไม่ดีอย่างคุณยายนี้ มองไม่เห็นเลยค่ะ เนี่ย ห้อยตองแต่ง เอาไว้ก่อนลูกนี้เนาะ ยังเล็กอยู่ เนี่ยลูกเล็ก ลูกเล็กๆ เนี่ยบางที มันคดเคี้ยว เพราะว่ามันไปเกี่ยวอยู่ตรงนี้ ตอนมันอ่อนๆ มันก็ไม่ตรง ถ้าเขาห้อยลงมาตั้งแต่แรกเขาจะตรงนะคะ ถ้ามันไปเกี่ยวแบบว่าอะไรอยู่เนี่ย มันไม่ตรง ก็จะงอไปตามตอนเขาเล็กๆ นี่ห้อยลงมาอย่างนี้จะสวย เนี่ย ถ้าเขาห้อยอย่างเงี้ยเขาจะตรง เนี่ย ห้อยลงมาตั้งแต่แรกก็จะตรง ถ้าไปเกี่ยวเนี่ย นี่พอไปค้างอยู่อย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยตรง ปล่อยให้มันห้อยลงมา พอกินลูกเล็กๆ ลูกอ่อนๆ มันก็จะรสชาติเหมือน มะระขี้นกบ้านเรานั่นแหละ อร่อย โอเค